แม่บอกว่าเราควรกินอาหารให้หลากหลาย เนี่ย คอร์นเฟลกหลากหลาย
ไม่หลากหลาย
หลากหลาย
ไม่หลากหลาย
หลากหลาย
ไม่หลากหลาย
หลากหลาย
หลากหลายตรงไหนอ่ะ
นี่ไงส่วนผสมตั้งเยอะ
ไหนอะมีอะไรบ้างว่ามาดิ
Corn syrup
ข้าวโพด
Vanilla extract
ข้าวโพดเหมือนกัน
Fructose Sucrose xanthan gum
ข้าวโพดทั้งหมดเลย
Citric
ข้าวโพด ลูกรู้ไหมว่าอาหารแปรรูปทั้งหลายเขาใช้ภาษาที่เราไม่เข้าใจจึงฟังดูเหมือนมีความหลากหลาย แต่แท้ที่จริงแล้วมันมาจากข้าวโพดอ่ะลองเทดูดิ ถ้าอยากกินหลากหลาย ต้องนี่สิ ซีเรียส ซีเรียลมีส่วนผสมของข้าวเหนียวดำอสิตะข้าวเจ้าหอมเพชรราตรีข้าวเหนียวดำศิลาพรข้าวมะลิแดงข้าวขาววิสุทธิ์ข้าวเหนียวกอขอหกข้าวเหนียวหอมกุสุมาน้ำอ้อยสดน้ำมันรำข้าวเม็ดมะม่วงหิมพานต์ถั่วลิสงงาขาวงาดำและเมล็ดเชีย
กินได้หรือยังครับ
กินได้เลยลูก เรามาซีเรียสเรื่องกินกันเถอะครับ ซีเรียส ซีเรียล